สวัสดีครับ สวัสดี สมาชิกทุกระดับนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ทุกท่านกำลังรับชมรับฟังนะครับอยู่กับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ก็ขอให้ปาฏิหาริย์ขอให้สิ่งดีๆนะครับ เกิดกับชีวิตของทุกๆคนนะครับ เกิดกับชีวิตของทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกับคลิปวิดีโอในช่องนี้เนาะนะครับผม ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังนะครับกับคลิปวิดีโอในช่วงนี้นะครับ ผมจะฝากคำเตือนนะครับว่า ให้รับชมรับฟังนะครับเพื่อความบันเทิงนะครับ หรือนะครับอาจจะนำตัวเลขไปใช้ให้เกิดความมงคลก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับ ไม่ใช่เลขสูตรนะครับ ไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจก ไม่มีการทำสูตรการคำนวณอะไรใดๆให้ดูทั้งสิ้น นะครับ และที่สำคัญการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภท ไม่มีการส่งตัวเลขให้ในทางกลุ่มไลน์เพราะไม่มี กลุ่มไลน์ นะครับผม <coughs> และก็นะครับตัวเลขเนี่ยเป็นตัวเลขมงคลนะครับ การวิเคราะห์ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมรับฟังคลิปวิดีโอ <coughs> คลิปนี้ โอ้โห สุดยอดนะครับ เขาจะเรียกว่า ปังไม่ไหวหรือเปล่าไม่รู้นะครับมันก็แล้วแต่คนจะเรียกเนาะ คลิปนี้เป็นการวิเคราะห์เลขมงคลฮานอย ก็คือสลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนั่นเองนะครับ ประจำวันที่ 11 ก่อนที่จะไปวันที่ 11 เรามาดูวันที่ 10 กันก่อน นะครับ มันก็จะมีโพสต์ที่ผมโพสต์ให้ในโพสต์ชุมชนกับทางช่องเรานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ก็คือสมาชิก เท่านั้นนะครับที่จะเห็น นะครับ ผู้ที่ไม่ได้เป็นสมาชิกก็จะเห็นแต่ในนี้แหละนะครับ ในคลิปนี้ นะครับ เรามาดูกัน สมาชิก นะครับ เข้าไปที่หน้าช่อง เข้าไปที่หน้าช่องนี้เลย กดไปที่คำว่าชุมชนนะครับ มีแถบชุมชนเนาะ นี่ <coughs> เด่น8ครับวันนี้ นี่คือสมาชิกตั้งแต่ระดับต้น เด่น8นี่คือสมาชิก8มาแล้วครับ1นี่80 81 82 81ปึ๊บ นะครับ แล้วก็2มีอะไรบ้าง20 21 27 20 นะครับ ผมเสียดาย32นะ เนี่ย <laughs> เสียดายมากเลย เสียดายมาก32นี่ก็มา2อันแล้วนะครับผมนี่ก็เด่น8ตัวนึงก็มา81แล้วก็ตัวรอง20ก็มา20เต็มๆตรงๆเลยนะครับไม่ต้องกลับด้วย81กับ20นะครับ ทีนี้มาดูเลขทูปครับ นี่ผู้ที่จะเห็นเป็นใบแบบนี้ก็คือสมาชิกตั้งแต่ระดับกลางเห็นไหมครับระดับกลาง ก็คือใบนี้20ครับเต็มคาราเบลเช่นกันตรงๆด้วยนะครับ20เลขทูป5ไม่มา อย่าบอกน่าจะไปโผล่ลาวอันนี้ก็ไม่แน่ นะ ออก420ครับผมให้5 520 205แล้วก็สมาชิกตั้งแต่ระดับกลางเนี่ยนะครับอย่าลืมคลิกไปดูตรงนี้เนาะนี่ก็เป็นใบนี้แหละครับที่ผมถ่ายลงให้ นะแต่ไม่ได้ถ่ายตอนทำเสร็จนะครับ ถ่ายลงพร้อมเลขทูปนั่นเองเลขทูปผมแชร์มาให้นะครับไม่ใช่ สมาชิกก็ดูได้ นะครับแต่ต้องฟังเอา เนาะต้องไปดูเองเอาง่ายๆ ต้องไปดูเองเพราะว่าจะได้เลขตัวไหนอะไรยังไงแต่ตรงนี้ผมก็ได้ เขียน นะครับเป็นในไฟล์รูปให้นะครับ มันก็ตรงๆเลยเนี่ยนะครับ <coughs> ทีนี้มาดูในนี้ สุดยอดนะครับรอบ5 โมงครับ18117 5 โมงก็คือพิเศษ เขาเรียกว่าพิเศษนะครับ1881ว้าวนะครับ1771โอ้ในนี้อีกครับ นี่ครับเรียบร้อยอันนี้ก็ตัววินมาเสียดายเหมือนกันนะครับ ผมไม่ได้ประกบหามอยู่แล้วเบิ้ลหามเนี่ยผมก็ไม่ได้ประกบ ผมไม่เคยประกบเบิ้ลหาม ออก181เนี่ยก็หายไปตัวหนึ่ง เพราะมันก็ต้องเอา2มาเนาะทุกท่าน ทีนี้มาดู <coughs> เอ๊ะผมดูมันเด้งจริงเหรอ18 18กับ17เนี่ยดูใหม่ก่อนเผื่อพลาดทุกคน81กับ17นะมันเข้าตั้งแต่รอบแรกเลย นะครับมาดู6 โมง42047เอาอันนี้8มาลืม20ปกติ เลข2มา เลข4เลข2นี่มาตามเวลา นะเลข4 4 7ตรงอีกแล้วครับวันนี้ไม่ได้กลับเลย นะครับนี่กับ47เข้าตัวนี้อีกแล้ว ไม่ได้กลับเลยครับ มา3คู่แล้วครับ47ด้วยเนี่ยเห็นไหมครับ17 18รอบสุดท้ายไม่มา <laughs> มีรอบสุดท้ายไม่มาดูที่มาหมดเลยครับ รอบสุดท้ายไม่มา7 3 2 0 4แต่เลข4ก็มาตามรอบตามเวลา ตามที่ผมเขียนไว้ไม่มีรอบไหนที่ไม่มาตามเวลา เนาะมีแต่มาก่อนก็คือมีเลข8นี่แหละที่ไม่มาตามเวลา เลข8เนี่ยผมบอก6โมงเนาะ6โมงผมมี8 2 1ก็มา2 5โมงก็มี2กับ1ก็มา1มา2มา2อันเลย1ส่วนทุ่มหนึ่ง4เห็นไหมครับ โอเคนะครับ โอ้เยอะมากสำหรับวันนี้สาธุครับ ใหม่ๆใช้อะไรก็เดิม ระหว่างที่รับชมรับฟัง ถ้าอยากจะเป็นกำลังใจ ก็สามารถส่ง Super Chat Super Sticker ได้ ตรงช่องแชทสดนะ ถ้าใครทำไม่เป็นก็ไม่เป็นไร อย่าให้ลำบากนะครับ ไม่ต้องไปให้คนอื่นทำให้ แม้กระทั่งการอยากจะเป็นสมาชิกก็หมายความว่าผู้ที่อยากจะเป็นกำลังใจสนับสนุนในการทำคลิปต่อๆไป ก็แค่นั้นนะครับ ถ้าใครทำไม่เป็นนะครับ ผมไม่สามารถจะทำให้ได้ แล้วก็อย่าไปให้คนอื่นทำมันจะเกิดความลำบากไม่เอาแบบนั้นไม่เอานะครับเนาะ วันที่11นี่คือวันเสาร์ เดือน3ถ้าเล่มเนี้ย เล็กๆเนี่ยปังต่อเนื่องขนาดนี้นะครับ ผมจะซื้อแต่เล่มนี้ <laughs> นะครับ <coughs> พรุ่งนี้จะมีตัวไหนเนาะวันเสาร์เนี่ยเนาะ <coughs> ขออนุญาตนะครับ <coughs> ขออภัยด้วย 2 4 7สงสัยจะออกในนี้แหละนะครับใน4ตัวเนี้ย จะตัวไหน <coughs> ทำไมแหกคอแหกคอ 4 7 โอ้เลข7เนี่ยมาหลักร้อยในรอบ VP นะ3วันติดแล้วนะครับ3วันติดแล้วนะ4 7 4 6 3ไม่ประกบไปไหนเลยผม2 4 2 7 2 5 4 7 4 8 4 5 7 8 7 3เอ้า 7 5 3 2 3 4 3 5แล้วก็ตัวเนี้ยตัว 99% เนี่ย ทุกคน ฟังไหม เนี่ย ผมไม่ได้เขียน 99 คำว่า 99 ให้แต่รู้กันอยู่แล้วว่า 99% เนี่ย เลข 7 มา 1 2 3 เนี่ย ฟังไหม นะครับถ้าสมมติผมลืมเขียนเนี่ยทักมาได้ในคอมเมนต์นะครับปกติตัวสุดท้ายนี่คือ 99% ผมจะเขียนมาตลอด <coughs> เดี๋ยวจะลืมนะช่วงท้ายมันลืมนะครับ นี่ เหมือนเดิมครับผม ไม่ประกบ เบิ้ลหาม 2 4 5 2 4 7 2 4 3 7 4 3นี่ VP ที่ผมชอบนะครับพรุ่งนี้ เนี่ยมันจะวนเวียนอยู่ นี่ครับ เนี่ยประมาณ ผมชอบอยู่3คู่นี้24 27 47ประมาณเนี้ย ตัววินก็จะมี2 4 7 3ตัวสุดท้ายเลข5 99% เลข5นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย นะ อย่าลืม นะครับทุกท่าน ถ้าสมมุติชอบคลิปนี้สามารถเป็นกำลังใจโดย การส่ง หัวใจนะครับแทนคำขอบคุณมันสามารถพิมพ์ได้นะครับตรงด้านล่างเห็นไหมครับมันจะมีตัวรูปหัวใจเล็กๆนั่นแหละครับก็คือการส่ง ถ้าเปรียบกับ Facebook ก็คือการส่งดาว นะครับขอให้โชคดีทุกๆคนทุกท่านนะครับขอบพระคุณที่เป็นกำลังใจให้กับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์เป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ